โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Google Meet นะครับในมือถือนะครับมือถือที่ผมใช้อยู่จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับก็ให้นักเรียนไปที่ Play Store นะครับผม เสร็จแล้วก็ค้นหาแอปและเกมนะครับพิมพ์คำว่า Google Meet ตามนี้เลย นะครับมันก็จะเจอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดติดตั้งนะครับ ตรงนี้จะติดตั้งช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตเรานั่นเองนะครับก็อาจจะต้อง รอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับ Google Meet คืออะไร Google Meet ก็คือ อ่าเป็น Google App นะครับสำหรับการประชุมออนไลน์นะครับใช้ในการจัดการเรียนการสอน นะซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง โน้ตบุ๊กแล้วก็มือถือได้ด้วยพวกแท็บเล็ต iPad ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องติดตั้งแอปตัวนี้ลงไปใน มือถือในเครื่องนั่นเองนะครับหลังจากติดตั้งแล้วนะครับให้เราทำการกดเปิดนะครับผม หลังจากนั้นนะครับมันก็จะถามว่า จะใช้บัญชีตัวไหนในการล็อกอินเข้าใช้งาน นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ขึ้นเหมือนเหมือนอย่างนี้นะครับก็ให้เราทำการ คลิกคำว่าเพิ่มบัญชีนะครับแล้วก็กรอกบัญชี อีเมลของ Google ลงไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ มีบัญชีอีเมลค้างในระบบอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะ กด นะครับเลือกบัญชีอีเมลใดอีเมลหนึ่งที่เราต้องการเข้าล็อกอินใช้งานนะครับ แบบนี้ นะครับหลังจากนั้นมันก็จะทำการ ยินดีต้อนรับสู่ Meet ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดคำว่าต่อไป โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการคลิกอนุญาตนะครับ แล้วก็อนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าตาของ Google Meet แบบนี้ นะครับง่ายๆเลยนะครับเมนูอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับไปที่สามแท็บตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า นะครับตั้งค่าทั่วไปนะครับ ทั่วไปนะครับถ้าไม่มีก็กดย้อนกลับไปคืนนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะทำการสร้างประชุมเองนะครับโดยที่เรานี่เป็นผู้จัดการในการสร้างห้องขึ้นมานะครับให้เราคลิกไปที่การประชุมใหม่แบบนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กดคำว่าเริ่มประชุมทันทีเริ่มการประชุมทันที แบบนี้นะครับ อ่ามันก็จะเข้า แบบนี้เลย ครับอ่าหลังจากนั้นอ่านี่มันขึ้นมาเพราะว่าผมใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอนะครับอ่ะ นะครับเมื่อเราสร้างห้องประชุมเสร็จแล้วนะครับเราก็คัดลอกลิงก์นะครับนี่คลิกตรงตรงนี้นะครับที่มันเป็น meet dot google dot com นะแล้วก็จะมีรหัสของ Google อ่าของ ของห้องประชุมนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนหรือสมาชิกเนี่ย กรอกนะหรือคลิกที่ลิงก์เข้ามานะมันก็จะเข้ามาที่ห้องประชุมแบบนี้เลย นะครับ มีอะไรอีกมีกล้องหน้ากล้องหลังครับกล้องหน้ากล้องหลัง นี่ก็จะเป็นกล้องหลังครับ กล้องหน้า นะครับสามารถปิดเสียงนะครับก็คลิกที่ ปุ่มเสียงนะครับ ปุ่มลำโพงปุ่มโทรศัพท์ปิดเสียงก็คลิกปิดตรงนี้นะครับเครื่องหมายปิดมันก็จะทำการ ปิดเสียงไว้นะครับ อันนี้คือปิดเสียงนะครับแต่ถ้าเราจะปิด ปิดไมค์ในการพูดนะครับมันจะมีรูปไมค์อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกไปนะครับปิดวิดีโอ นะครับไม่เห็นวิดีโอนะครับให้เห็นแค่โปรไฟล์นะครับแบบนี้ ครับถ้าเราต้องการที่จะ ตอบคำถามสื่อสารเกี่ยวกับ เพื่อนใน ในการประชุมนะครับโดยที่เราไม่ไม่ต้องใช้เสียงในการที่จะผมจะตอบผมจะถามครับนี่ให้เราใช้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปมือนะครับ แบบนี้นะครับ คนที่อยู่ในร่วมการประชุมก็จะรู้ว่าเราต้องการที่จะพูดนะเขาก็จะ ให้เราเป็นคนพูดก่อนนะครับพอพอพอเราพูดเสร็จเราก็ คลิก อีกรอบหนึ่งเพื่อทำการเอามือออกนั่นเอง นะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับตรงสาม สามจุดตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีอะไรครับมีข้อความในสายก็คือสามารถที่จะ แชทหากันได้นะครับแชทคุยในกลุ่มกันได้นะครับ แชร์หน้าจอนะครับก็คือการแชร์หน้าจอในมือถือ นะครับในโน้ตบุ๊กในเครื่องอะไรต่างๆเรามีงานในมือถือเราจะต้องการจะแชร์หน้าจอเราก็ คลิกที่แชร์หน้าจอนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Google Meet นะครับ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ส่วนวิธีการ เข้าใช้งานนะครับสำหรับคนที่ ได้รับลิงก์จากผู้ใช้นะ ได้รับลิงก์จากผู้ใช้ก็ง่ายๆสมมติว่า เพื่อนเขาส่งลิงก์มาทาง ส่งมาทาง ไลน์ เราก็สามารถคลิก ที่ ไลน์ คลิกที่ลิงก์ในกลุ่ม ไลน์ ที่ที่เขาส่งมามันก็จะเชื่อมต่อมายัง Google Meet ให้อัตโนมัติเลยนะครับเราก็ไม่ต้อง ไปคลิกที่ Meet ใหม่แล้วก็ค่อยมากรอกรหัสนู่นนี่นั่นซึ่งมันจะยุ่งยาก นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้ง Google Meet ในมือถือนะครับถ้าเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับแล้วผมก็จะไป อตอบคำถามทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ